ตรงนี้สร้างมาประมาณกี่ปีแล้วเจ้าค่ะพระอาจารย์
ตอนนี้สร้างมาได้ประมาณสักสามสิบปีแล้วฮะ
สามสิบปีนะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าแบบเพิ่งสร้างเลยนะ
นะ มีสิ่งประติมากรรมหัตถกรรมวรรณกรรมจิตรกรรมต่างๆเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
จะเห็นภาพของการที่เป็นฉากสู้รบ
ใช่ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้ตัวของท่าน นี่ก็คือของดีวัดม่วง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วในรายการลุยตามหนังกับลูกปัดณัชยาสงวนสุขนะคะวันนี้ลูกปัดพามาตามหนังเรื่องยักษ์ค่ะ เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันฝีมือคนไทยเลยนะคะเป็นเรื่องราวที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากมหากาพย์รามเกียรติ์ค่ะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของหุ่นนะคะคุณผู้ชมที่มีฝ่ายของยักษ์มีฝ่ายของพระรามนะคะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามในฉากนี้กันค่ะ คุณผู้ชมคะจากฉากการสู้รบที่คุณผู้ชมชมไปเมื่อสักครู่นี้นะคะปัดเลยอยากจะพาคุณผู้ชมมารู้จักเรื่องราวของรามเกียรติ์ให้มากขึ้นแล้วเรามาเจอว่าที่วัดม่วงจังหวัดอ่างทองนะคะมีประติมากรรมรามเกียรติ์เรามากราบนมัสการถามท่านเจ้าอาวาสวัดม่วงนะคะถึงที่มาที่ไปของสถานที่แห่งนี้ว่าสร้างขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพรญาติโยม ศรัทธาพุทธศาสนิกชนคนใจบุญทุกท่านทุกคนเนื่องจากว่าวัดม่วงของเรามีสิ่งประติมากรรมหัตถกรรมวรรณกรรมจิตรกรรมต่างๆเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและเป็นอุทยานแห่งการศึกษาเป็นอุทยานแห่งการเรียนรู้ต่างๆรามเกียรติ์ในต้นตออยู่ที่ประเทศอินเดียเป็นผู้ริเริ่มเป็นลัทธิของพราหมณ์เป็นเรื่องราวเรื่องเล่าของ สองพันสี่ร้อย ปีที่ผ่านมาแต่มาถึงยุคประเทศไทยก็คือรัชกาลที่หนึ่งได้มีการริเริ่มเรื่องรามเกียรติ์เป็นการแสดงโรงละครต่างๆเพื่อจะให้พี่น้องประชาชนได้ศึกษากันความเป็นมาเป็นไปอย่างของรามเกียรติ์
ยักษ์ยักษ์โอ้ไม่น่าเชื่อดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาดึง ขึ้นมาโอ้ยดึงอีกดึงอีกอ้า ฉันจะรวยแล้ว รวยแล้ว รวยแล้ว
อย่างอย่างตอนที่เลือกเลือกมาสร้างเป็นประติมากรรมเจ้าค่ะหลวงพ่อทราบว่าเป็นตอนที่เป็นศึกชิงนางสีดาเจ้าค่ะ
ฮะ ใช่ใช่
ทำไมถึงต้องนำตอนนี้มาสร้างมีกุศโลบายเบื้องลึกเบื้องหลังอย่างไรบ้างคะ
นะตอนนี้ก็คือว่าได้นำอ่าเรื่องรามเกียรติ์มาสร้างศึก อ่าทศกัณฐ์ได้สิงนางสีดาอ่าจากพระรามมา
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อ่าไม่สำเร็จ มีการต่อสู้อย่าไม่ให้บ้านเมืองให้วุ่นวายไม่ให้ผิดศีลผิดธรรมกัน
อืม
แต่ถ้าอะไรที่มันเกิดขึ้นอย่างเป็นอุทาหรณ์ส่วนเป็นหนังตัวอย่างเป็นหุ่นปั้นต่างๆเนี่ย
เจ้าค่ะ
มันวุ่นวายมีการฆ่าศึกมีการฆ่ากันเอาชีวิตเป็นเดิมพันกันอย่างนี้เป็นต้นนะ
เจ้าค่ะที่เนี่ยที่สวนรามเกียรติ์คุณผู้ชมจะเห็นภาพของการที่เป็นฉากสู้รบอ่า
ใช่ อ่านี่ก็คือเป็นหนุมานฮะโยมฮะ
ส่วนฝั่งนี้เจ้าค่ะหลวงพ่อเห็นแล้วทศกัณฐ์
อ่าตอนนี้เป็นทศกัณฐ์ฮะโยมฮะเป็นทศกัณฐ์อ่าดู
เจ้าค่ะ อู้ที่วัดก็จะมีชื่อของตัวละครนั้นๆแขวนไว้ให้เห็นเลยใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใช่ฮะอันนี้เป็นนินเอกนี่เป็นทศกัณฐ์
และลวดลายนินเอ เจ้าค่ะ
อ่าอันนี้ก็เป็นหนุมานฮะโยมฮะ
อันนี้พระราม อ่าข้างบนอันนี้ด้านล่างเป็นทศกัณฐ์ด้านบนเป็นพระราม
ใช่ ใช่เป็นพระรามฮะพระรามถือธนูถือดาบฮะถือหอกกันนั่นฮะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะตรงนี้สร้างมาประมาณกี่ปีแล้วเจ้าค่ะพระอาจารย์
ตอนนี้สร้างมาได้ประมาณสักสามสิบปีแล้วฮะ
สามสิบปีนะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าแบบเพิ่งสร้างเลยนะ
นะ
อ้าว ขายจ้าขาย อะไรหุ่นยนต์จากสุสานสงครามที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เคยหามา ใครคนไหนสนใจมาต่อรองราคากันได้พลาดแล้วจะเสียใจ อ้าวหมดแล้วหมดเลย
ฉันอยากได้ขา
ฉันจองมือ
จะจองหัวแขนของฉันเอาด้วย
อ้าวแล้วไอ้ตัวนี้ขายไงอะ
เราก็จะเห็นว่าวัดเนี่ยเป็นศูนย์รวมของการสอนต่างๆหลวงพ่อเจ้าค่ะ
นะฮะ
เอ่อเรื่องของวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์แล้วเนี่ย
นะ
มันสามารถสอนอะไรผู้คนได้บ้างเจ้าค่ะสำหรับ
ก็สามารถที่จะปาของสนใจเรื่องอ่าคนมีชู้ก็ดีคนผิดศีลข้อที่สามก็ดีฮะ
เรื่องรามเกียรติ์เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อ่าคนไหนที่มีความนอกใจกันมีมีภรรยาแล้วมีอ่าสามีแล้วมีความไม่รู้จักพอไม่รู้จักหยุดมีการอยากได้อยากมีอ่ารู้ว่าตัวเราเป็นอะไรแล้วตัวเขาเป็นอะไร
อืม
อ่าอยากไปชิงนางมาอยากได้ไปภรรยาที่สวยสดงามแต่มันเป็นไปไม่ได้ระหว่างทศกัณฐ์คือเป็นยักษ์ อ่าพระรามก็เป็นพระอย่างเงี้ยไปอยากชิงอยากได้มาคือมันก็
เจ้าค่ะ
ไม่สมความสำเร็จที่ตั้งใจไว้เหมือนทศกัณฐ์ฮะเป็นตัวอย่างนี่เป็นหนังตัวนาง
อืม เห็นเลยว่าสมบูรณ์มากๆจริงๆที่นี่คุณผู้ชมสำหรับที่สวนรามเกียรติ์แห่งนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะชมสวนรามเกียรติ์ที่มีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับภาพยนตร์เรื่องยักษ์แล้วนะคะคุณผู้ชมหลวงพ่อแนะนำนะคะให้ทีมงานของเรานะคะขึ้นมาที่วิหารแก้วให้หลวงพ่อเล่าประวัติของวิหารแก้วสักนิดนึงเจ้าค่ะ
ว่าวัดม่วงนี้คนจะมาท่องเที่ยวเยอะและจะมากราบพระมาขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลให้ตัวของท่านนี่ก็คือของดีวัดม่วงพระประธานที่ญาติโยมได้เห็นก็ดีเป็นพระประธานหลวงพ่อเงินซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่สวยงามและมีความสง่างามและมีความศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อขาวหลวงพ่อแดง ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองคู่บารมีของวัดม่วงที่มีความศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นพระเก่าแก่โบราณตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยามีอายุถึงสี่ร้อยปี
เจ้าค่ะ อืม
พระพุทธรูปสององค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากคนไหนที่เจ็บไข้ได้ป่วยมีเรื่องคดีความก็ดีกินไม่ได้นอนไม่หลับผิดหวังเรื่องการงานการเงินธุรกิจส่วนตัวส่วนมากคนจะมาขอพรหลวงพ่อขาวหลวงพ่อแดงต่อนั้นก็คือหลวงพ่อเกษม ซึ่งเป็นอดีตเจ้าวาดของวัดม่วงที่มีความศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นพระอริยสงฆ์ที่มีปฏิปทาที่น่าเลื่อมใส
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ทุกคนได้กราบไหว้นะคะอยากให้พุทธศาสนิกชนได้เข้ามากันนะคะอยากให้หลวงพ่อฝากถึงวัดม่วงนิดนึงสำหรับพิกัดที่ตั้งเจ้าค่ะหลวงพ่อเจ้าค่ะ
วัดม่วงแห่งนี้ก็คือหมู่ที่หกตำบลหัวตะพานอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองใครอยากมาชมมาดูมาท่องเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจมาขึ้นวัดปฏิบัติธรรมก็ตามก็ขอเจริญพรได้ทุกวันเวลา
สาธุเจ้าค่ะ คุณผู้ชมค่ะนอกจากที่เรามาตามหนังเรื่องยักษ์แล้วนะคะที่มาที่สวนรามเกียรติ์แล้ววันนี้เรายังได้มาไหว้พระทำบุญที่วัดม่วงที่จังหวัดอ่างทองใครอยากจะแวะมานะคะสามารถมาได้นะคะที่วัดม่วงที่จังหวัดอ่างทองมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายให้กราบไหว้รวมถึงยังได้มาเรียนรู้เรื่องราววรรณคดีไทยด้วยนะคะและสำหรับวันนี้หมดเวลาของลุยตามหนังค่ะพบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ ปลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ